Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้ค่ะหญิงนำ Next Gen Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น 2.0 Titanium Plus 4x4 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ จะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ 1,874,000 บาทค่ะ ตัวรถจะเป็นสีดำนะคะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ คันนี้จะเป็น bi-turbo นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เนี่ยวันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ เท่เป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวหญิงพาชมกันค่ะว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ตัว Everest 4x4 นะคะ ตัวไฟหน้าเขาจะเป็น Matrix LED นะคะ ก็มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตาด้วยนะคะ มีไฟวิ่งกลางวัน LED มาจากโรงงานนะคะ รูปทรงก็จะเป็น C-clamp แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็น LED นะคะ มาจากโรงงานค่ะ คันนี้นะคะหญิงมีตกแต่งเพิ่มนะคะ คันนี้เลือกใช้สเกิร์ตนะคะ เป็นของ Y นะคะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดตรงขอบตรงนี้ด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลยนะคะ ก็สวยบึกบึนเป็นอย่างมากเลยนะ แล้วก็ตรงกระจังหน้าเนี่ยหญิงใช้กระจังหน้าเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมเนี่ยเป็น ขอบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการ คาดกลางนะคะ คาดกลางครอบลงไปนะคะ เขียนคำว่า Ford สีดำด้านแบบนี้นะคะ สวยเท่แบบนี้เลย ในส่วนของตัวรุ่น Titanium Plus 4x4 เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้ พร้อมกับตัวที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะถึง 6 จุดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีตัวเบรกอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับตรวจจับคนเดินถนน ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ พร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าก็มีให้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็ยังมีหูลากจูงสองข้างนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ สวยงามเลยค่ะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยสัญลักษณ์ Y ของเขานะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยบึกบึนเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะเว้นช่องเซ็นเซอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย ตัวด้านข้างตัวรถนะคะก็มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้เนี่ยหญิงมีการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ด้วยนะคะ ก็ตัวแม็กเนี่ยเลือกใช้เป็น ล้อสไตล์ของเวกเวลนะคะ พร้อมกับตัวยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นยางโตโยไทนะคะก็จะเป็นตัวรุ่น Open Country ตัวนี้จะเป็นยาง AT นะคะ ก็ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางที่เลือกใช้เป็น 265 55 R20 นะคะ ดอกยางสวยแบบนี้เลยค่ะ ก็ พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวแก้มข้างนะคะ ก็ตัวนี้ สี ของเขาเนี่ยจากเดิมเป็นโครเมียมนะคะ ขอบโครเมียมตัวหนังสือโครเมียม ก็จะทำการ wrap เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีตัวนี้ ตัว โครเมียมค่ะ ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมีไฟมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะคะสำหรับไทเทเนียมพลัสแล้วก็ตัวกระจกด้านข้างก็จะมีระบบตรวจจับจุดบอดให้ด้วย แล้วก็จะมีระบบตรวจจับเวลาออกจากช่องจอดให้ด้วยนะคะราวหลังคาด้านบนจากเดิมเนี่ย เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะหญิงก็ทำการ wrap ให้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวขอบกระจกค่ะ จากเดิมที่เป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้ก็ทำการ wrap ขอบกระจกให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ตัวบันไดข้างเนี่ยตอนแรกจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็ wrap โครเมียมทั้งหมดนะคะ ให้เป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวสติ๊กตัว nameplate ด้านข้างเนี่ยค่ะ จากเดิมที่เป็นโครเมียมนะคะ อันนี้หญิงทำการ พ่นสีนะคะพ่นสีให้เป็น สีดำแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงามความดุดันให้กับรถของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ มาชมด้านหลังต่อเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายของ Titanium Plus ก็จะเป็น LED Signature นะคะ ไฟท้ายแบบเต็มดวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย ตัวหนังสือนะคะ เป็นโครเมียมทั้งสองฝั่งเนี่ยหญิงจะทำการพ่นสีเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุด แล้วก็หญิงใส่สเกิร์ตท้ายของ Y นะคะ เพิ่มเข้าไป เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่ไปอีกแบบเลย ตัวนี้ก็ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ของ Y ก็ทำการแต่งให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าชอบสไตล์นี้นะคะ โทรหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ก็วันนี้หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ